สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ในส่วนของ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งแรงนะครับเราได้เรียนกันมาแล้วตั้งแต่ชั้นป .3 และก็ป .4 นะครับแรงคืออะไรแรงก็คือสิ่งที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะครับจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเคลื่อนที่ไปด้านบนเคลื่อนที่ไปด้านล่างเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายหรือว่าเคลื่อนที่ไปด้านขวาหรือการทำให้วัตถุหยุดนิ่งนี่คือความหมายของแรงซึ่งเราได้เรียนผ่านกันมาแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าแรงในชีวิตประจำวันนะครับ ว่ามันมีแรงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับซึ่งในหน่วยนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันในส่วนของแรงลัพธ์นะครับแรงลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปรับชมกันได้เลยครับ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับ กับผมนะครับคุณครู Adipong Longji นะครับคุณครูโรงเรียนบ้านทับโกนะครับจะมานำเสนอนะครับในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องแรงในชีวิตประจำวันนะครับตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องได้ในหน่วยนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ1นักเรียนจะต้องอธิบายนะครับการหาแรงลัพธ์นะครับ2นักเรียนจะต้องเขียนแผนภาพนะครับแสดง การเกิดแรงลัพธ์ได้นะครับขอ2ตัวชี้วัดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมกันได้เลยนะครับ แรงลัพธ์นะครับก่อนที่เราจะไปดูถึงแรงลัพธ์เราก็จะต้องรู้จักความหมายของมันก่อน แรงลัพธ์คืออะไรแรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงตั้งแต่2แรงขึ้นไป ที่มากระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกัน นะครับผลรวมของแรง2แรงขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น2แรง3แรง4แรง5แรงนะครับที่มากระทำต่อวัตถุนะครับ เรานำนะครับผลรวมของแรงเนี่ยเอามารวมกัน สิ่งที่ได้เราเรียกว่าแรงลัพธ์นะครับ ซึ่งการเกิดแรงลัพธ์เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน 3 กรณีนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 กรณีนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ กรณีของแรงลัพธ์นะครับครูอยากให้พวกเราได้เรียนถึงการเขียนแผนภาพ แสดงการกระทำของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับ ซึ่งการเขียนแรงนะครับหลักๆนะครับ 1เราจะใช้ลูกศรนะครับ เราจะใช้ลูกศรเป็นตัวกำหนดทิศทางของแรงนะครับ สองเราจะใช้ความยาวของลูกศรนะครับ เป็นตัวบอกค่าหรือว่าบอกขนาดของแรงที่มากระทำต่อวัตถุ นะครับ อย่างเช่นถ้าเราออกแรงน้อยๆนะครับ ลูกศรเราก็จะเขียนในรูปของลูกศรที่มันสั้นๆนะครับ แต่ถ้าเราออกแรงเยอะๆออกแรงจำนวนมากนะครับ เราก็ทำลูกศรให้มันมีขนาดยาวขึ้นนะครับ ก็ทำลูกศรให้มีขนาดยาวขึ้น ต่อไป นะครับ เรามาดูผลของแรงลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นได้ 3 กรณี กรณีที่ 1 กรณีที่มีแรง2แรงนะครับ ไปกระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกัน ซึ่งแรงที่กระทำต่อวัตถุนี้เนี่ย มีทิศทางไปในทางเดียวกัน นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตจากรูปนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามีเด็ก2คนนะครับกำลังออกแรงที่จะผลักตู้นะครับ ให้เกิดการเคลื่อนที่ไปด้านขวานะครับ ลูกศรเส้นสีดำนะครับ เป็นแรง1แล้วก็แรง2นะครับ ส่วนลูกศรเส้นสีแดงเนี่ยแสดงผลของแรงลัพธ์นะครับ เพราะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าแรงลัพธ์คืออะไร แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงตั้งแต่2แรงขึ้นไป นะครับ ก็จะได้เป็นแรงลัพธ์ ในที่นี้นั่นหมายความว่าเอาแรงที่1บวกกับแรงที่2ได้เท่ากับแรงลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เมื่อได้แรงลัพธ์เราต้องบอกด้วยว่าวัตถุนี้เนี่ยมันเคลื่อนที่ไปทางด้านไหนนะครับ ซึ่งถ้าดูจากรูปนะครับ แรงหนึ่งผลักไปด้านขวามีค่ามากหน่อยเห็นไหมครับ ลูกศรก็จะยาวนิดนึงนะครับ ส่วนแรงที่2เคลื่อนที่ไปทางด้านขวา แต่มีแรงน้อยกว่าแรงที่1ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่าแรงลัพธ์เนี่ย นะครับ เอาแรงที่1บวกกับแรงที่2ได้เท่ากับแรงลัพธ์ ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้าน ขวานั่นเองนะครับ ต่อไปกรณีที่2กรณีที่ แรงสองแรงกระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกัน นะครับ แต่ ลูกศรเนี่ยหันไปยังฝั่งตรงข้ามกันนะครับถ้านักเรียนสังเกตผู้ชายสองคนเหมือนเดิมนะครับ แรงที่หนึ่งออกแรงผลักมากหน่อยไปทางด้านขวา ส่วนแรงที่สองออกแรงน้อยหน่อยผลักไปทางด้านซ้ายนั่นหมายความว่าแรงที่หนึ่งกับแรงที่สองนี่มันเป็นยังไงกันครับ มันสวนทางกัน นะครับแรงที่หนึ่งกับแรงที่สองมันสวนทางกัน ซึ่งส่วนต่างนะครับเมื่อเราเอาแรงที่หนึ่งบวกกับแรงที่สอง ส่วนต่างตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าแรงลัพธ์นะครับซึ่งถ้านักเรียนสังเกตนะครับแรงที่หนึ่งจะเป็น2เท่าของแรงที่2อยู่ใช่ไหมครับแรงที่2เนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของแรงที่1นะครับส่วนต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือแรงลัพธ์นะครับถ้าเราสังเกตที่หัวลูกศรนะครับแรงลัพธ์นี่จะมีทิศทางไปทางด้าน ขวานะครับสรุปง่ายๆถ้าเด็กคนแรกกับเด็กคนที่2ผลักกันนะครับถามว่าเด็กคนไหนชนะ เด็กคนที่ออกแรงที่1ชนะเพราะว่ามีค่าของแรงเนี่ยยาวกว่ามากกว่าดังนั้นตู้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่จากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวานั่นเองนะครับเมื่อเรา นำแรงมารวมกันแรงลัพธ์ก็คือจะเกิดแรงผลักจากด้านซ้ายไปทางด้านขวานะครับนี่คือผลของแรงลัพธ์ในกรณีที่แรงสองแรง มีทิศทางตรงกันข้ามนะครับต่อไปมาดูในกรณีที่3กรณีที่3กรณีที่คนแรกก็ออกแรง เท่านี้คนที่2ก็ออกแรงเท่านี้หมายความว่าคนที่1กับคนที่2นี่ออกแรงเท่ากัน แต่ทิศทางการเคลื่อนที่ของแรงนี่ตรงกันข้าม นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคนแรกออกแรง20คนที่2ก็ออกแรง20แล้วผลักกันนะครับผลักกันถามว่าผลของแรงลัพธ์จะเป็นยังไง นั่นก็คือผลของแรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ0คำว่าผลของแรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ0หมายถึงวัตถุมันไม่มีการเคลื่อนที่หรือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับนี่คือกรณีของการเกิด แรงลัพธ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของแรงลัพธ์นะครับ เดี๋ยวก็ครูก็จะแจกแบบฝึกหัดไปให้นะครับส่งไปทางลิงก์นักเรียนสามารถลองคลิกแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนักเรียนมีข้อสงสัยอันไหนนะครับเดี๋ยวนักเรียนสอบถามเข้ามาได้ทางกลุ่มของ LINE ก็ได้กลุ่มของ Facebook ก็ได้นะครับ และก็เดี๋ยวไปทำแบบฝึกหัดนะครับจากลิงก์ที่ครูส่งไปให้ นะครับแล้วก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบความเข้าใจที่เราได้เรียนผ่านไปแล้วในหน่วยนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ